มัดรวมความหล่อชาอึนอู ซีรีส์ A Good Day to Be a Dog พร้อมกระชากเรตดิ้ง ครูคณิตหล่อบอกต่อด่วน เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าติดตามสุดสำหรับเรื่อง A Good Day to Be a Dog นำแสดงโดยพระเอกขวัญใจคนทั่วโลกอย่างชาอึนอู รับบทเป็นจินซอวอน และนางเอกคนสวย พักกยูยอง รับบทเป็นฮันแฮนา สำหรับชาอึนอูในเรื่องนี้จะรับบทเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ที่มีอดีตฝังใจกลัวสุนัข แต่วันหนึ่งเขาดันไปจูบกับสาวคนหนึ่งที่ต้องคำสาปกลายเป็นสุนัข เมื่อถูกจูบ ทางเดียวที่จะถอนคำสาปได้ คือเขาต้องจูบกับเธอในร่างสุนัข A Good Day to Be a Dog เริ่มออนแอร์วันแรก สิบเอ็ด ตุลาคม ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ได้นำภาพความหล่อของชาอึนอู ในซีรีส์มารับชมกัน ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอนเตอร์เทน ดอท ทีนี่ ดอท คอม.